สีสันจัดจ้านจับเป็นตะกินคัก ใส่บักนาวไปสองหน่วยค่ะ บักกอกพร้อมจ้ะ ไปค่ะจะทำกันค่ะ อืม ไปค่ะ อืม อืม เบิ่งเนื้อ อืม พี่น้องจ๋า เผ็ดอยู่ค่ะ โหหวานมาก สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินกับมิลานะคะ Eat-With-Mira Channel อี พี นี้นะคะ หนุ่มมิลามินี่เลยค่ะ ตำปูมานะคะ ใส่ปลาร้านัวๆแซ่บๆนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้คือกลิ่นหอมตีขึ้นมาเลยจ้ะ ได้ปูมามาค่ะ แล้วก็นี่เลยจ้ะ มีขนมจีนจ้ะ กินกับขนมจีนแล้วก็ผักมีนะคะของเฮามีนะคะ นี่เลยจ้ะ ชะอมจ้ะ ยอดอวบๆจ้ะพี่น้องจ๋า อวบคักอวบแน่เบิ่งติล่ะ อวบคักจ้ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ หนูมิลานะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับมิลาด้วยนะคะ จริงๆมีกระดิ่งด้วยนะ ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะคะ ใน อี พี ถัดๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปค่ะ ไปกินด้วยกันเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ รับแดกเลย อือหือ หนูมิลาตำไส้ผักคันจองนะคะ เห็นเขาบอกว่าอร่อยเวลาตำใส่อะค่ะ ลองชิมดูค่ะ อืม อืม อวบๆเลยค่ะ นี่ก็ได้ อืม อร่อยค่ะพี่ๆ บาดกรอบค่ะกรอบเนี่ย ชะอมค่ะ อวบมาก อืม ปูม้าจ้ะ ปูม้าพี่น้อง สีสันจัดจ้านจับเป็นตะกินคัก ใส่บักนาวไปสองหน่วยค่ะ บักกอกพร้อมจ้ะ ไปค่ะจะทำกันค่ะ อืม อืม น้ำปลาร้าคือแซ่บนัวมากทุกคน ขออนุญาตดูดขาปูมาค่ะ ปูม้าสดมากนะคะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากพวกนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ใครอยากกินกับลองไปเบิงแถวบ้านนะคะ แมคโครแถวบ้าน อืม เป็นเป็นตา กัดได้บ่ลองมึงก่อน อืม อือหือ อร่อยมาก ถุงนึงนะคะ หนึ่งแบงค์แดงค่ะ อันนี้ทำครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะถุงหนึ่งมันจะใหญ่มาก แบ่งไว้ให้ที่บ้านด้วยพี่น้องจ๋า อยากกินจ้ะ ขอกิน อันนี้จิ้มน้ำหน่อยเด้อนี่ อืม ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องจ๋า กินข้าวปุ้นแซ่บๆน้ำกันค่ะ คิดอยู่ใส่มือใส่ซ้อน <laughs> เนี่ยคนห่อข้าวปุ้นมาได้เป็นแล้วค่ะเนาะ ไปค่ะ อืม พอดีคำค่ะ อร่อยมาก มะเขือม่วงค่ะ ใส่น้ำ ข้างๆค่ะ ห่อใส่ผักกันจองพร้อมค่ะ นี่ค่ะแป๊บพี่น้อง อืม อร่อยมากๆจ้ะ ชะอมนะคะ อร่อยค่ะ แต่ว่ามีหนามนะคะ ต้องระวัง ได้ยอดอวบดีค่ะพี่น้อง อวบๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เปรี้ยวดีมากจ้ะ มื้อนี้ใส่ผักกันจองกำหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ากินดิบไม่เป็นทุกคนเลยบอกว่า เอาไปลวกแล้วค่ะ แล้วก็ตำใส่เบิ้ง ตอนแรกว่าจะตำใส่เลยนะคะ ก็เลยลองแยกกินมึงค่ะ แบบว่าตำใส่กันมึง โอ้ย แบบไม่ตำดู ไม่ตำใส่กันดูนะคะ แยกขนมจีนดูค่ะ กินแก่เผ็ดน้ำค่ะ คือมันหวานนะคะทุกคนค่ะ เหมือนแบบ สดจากทะเลเลยอะ่ะ อืม สดมากจ้ะ ไม่มีความเหม็นความคาวอะไรเลย คุ้มมากได้หลายตัวมากนะ หนูเวลาว่าเกินสิบตัวแพ็คหนึ่งอะ เขาแรงจ้ะ อืม เปลือกแข็งมากจ้ะ เดี๋ยวห้าไว้ถ้ากินนั่น ทุบที่หลังจ้ะ สิเอาอัน ข้าวปุ้นไปซัวจ้ะ ตำบ่ได้ตำใส่น้ำหลายคักจ้ะ ตำใส่น้ำบ่ได้หลายคัก พอประเด็น ว่าเสียวมาคลุกกับอัน ข้าวปุ้นจังซี่แหมจ้ะ ก็เลยบ่ได้แบบตำแบบว่า ตำแบบสดน้ำ อืม ข้าวปุ้นเนาะ ไปค่ะพี่พี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม ตามด้วยชะอมค่ะ ชะอมอวบๆค่ะพี่น้อง ชะอมแซ่บๆนะคะ ปลาแดกนัวค่ะอีนี่จ้ะ ปลาแดกนัวมากนะคะปลาแดกต้มค่ะ ผักกันจอง วันหลังเดี๋ยวใส่ขนมจีนเยอะๆจ้ะ แซ่บดีขนาด ใส่ขนมจีนละกะ ตามน้ำเยอะๆจ้ะ หืม หืม อวบมากจ้ะพี่น้อง ออนซ้อนนั่นชะอมค่ะ ผักคาไหมจ้ะ หายากมากอวบๆอย่างเงี้ย สะใจมากเลยจ้ะ เบิ่งเนื้อ หืม ขาหน่อยเห็นได้อยู่จ้ะแต่ว่าขานี้ไปทุบจ้ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋า เผ็ดอยู่ค่ะ โหหวานมาก อร่อยจ้ะ เสียดาย กินให้หมด เบิร์นเพชรมาขอบปากนิดนึงจ้ะ ผักคันจองจ้ะพี่น้อง ดูเนื้อสิ เนื้อใสๆเลยจ้ะ กับน้ำปลาร้าฉ่ำๆ อืม มันมีเนื้อปูนะคะ ตรงขามันนะคะ ดูดอกพี่น้อง อืม ขอบคุณจ้ะ อยากสิตำใส่น้ำหลายๆอีกเด้เนาะ ไว้คลิปหน้านะคะพี่น้อง คลิปนี้ไม่ได้เฮ็ดน้ำส้มตำหลายจ้ะ เอาไว้คลิปหน้า อืม จะได้พอดีคำจ้ะ เพราะอยากกินคำใหญ่ค่ะเพราะอยากกินคำใหญ่ค่ะจ้ะ ไปค่ะ อืม เลิศสุดแล้วจ้ะ ฝั่งนี้นะคะ ฟันไม่ค่อยดี ไปกันต่อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนื้อใสๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปค่ะ อืม ไปค่ะ อืม ผักคันจองจ้ะ ไปค่ะ อืม ตามด้วยขนมจีนจ้ะ อืม นี่จ้า โอนซ่อนเนื้อปูเนาะค่ะ อืม กรอบหวานจ้ะ พี่น้อง ไปค่ะ อืม ไปค่ะ ความเผ็ดเพิ่งเริ่มตามมาพี่น้อง ขอแวะ ขอแวะชะอมจ้ะ บางจุดก็รูดก็รูดไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋า บางจุดก็รูดไม่ได้ค่ะ กินเสร็จต้องแปรงฟันนะคะ ไม่งั้นคุยกับคนข้างๆไม่ได้เลย <laughs> หนูไม่ได้กินเสร็จก็แปรงฟันจ้ะ ค่ะสุดท้ายจ้ะพี่น้อง อืม อร่อยมาก เมนูนี้เห็ดเต็มสิบเลยค่ะ อย่าลืมผักขั้นจองนะคะ ซื้อตลาดค่ะ มาลวกใส่น้ำพี่น้อง ถาดปังไงเบิดแล้วค่ะ อืม ผักขั้นจรจะออกรสชาติ จืดๆค่ะ ฉ่ำๆน้ำ แล้วยิ่งมาโดนกับน้ำนี่นะฉ่ำไปอีกค่ะน้ำส้มตำ น้ำมะนาวค่ะ อร่อยมากพี่ๆจ๋า <coughs> เป็นยังไงนะคะคลิปนี้พี่ๆหิวน้ำมิราบ่จ้า <laughs> อร่อยไปกับมิราไหมคะ ยังไงนะคะหนูมิรานะคะขอจบ อี พี นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับมิราด้วยนะคะบางทีกินคำใหญ่ไปหรือว่ากินผิดพลาดตรงไหนนะคะหรือว่าบางจังหวะพูดไม่ถูกต้องนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบาย